สวัสดีครับ ผมนายวิรพงษ์ ทิพย์สุวรรณ เลขที่ 10 ม6/8 C1 มีเทน C2 อีเทน C3 โพรเพน C4 บิวเทน C5 เพนเทน C6 เฮกเซน C7 เฮปเทน C8 ออกเทน C9 โนเนน C10 เดกเทน O ออกซีอีเทอร์ OH ไฮดรอกซิล แอลกอฮอล์ฟีนอล CO คาร์บอนิลคีโตน COH คาร์บอกซาลดีไฮด์แอลดีไฮด์ COO ออกซีคาร์บอนิลเอสเทอร์ COOH คาร์บอกซิลกรดอินทรีย์ NH2 อะมิโนเอมีน CONH2 เอไมด์เอไมด์ C1 มีเทน C2 อีเทน C3 โพรเพน C4 บิวเทน C5 เพนเทน C6 เฮกเซน C7 เฮปเทน C8 ออกเทน C9 โนเนน C10 เดกเคน O ออกซีอีเทอร์ OH ไฮดรอกซิลแอลกอฮอล์ฟีนอล CO คาร์บอนิลคีโตน COH คาร์บอกซาลดีไฮด์แอลดีไฮด์ COO ออกซีคาร์บอนิลเอสเทอร์ COOH คาร์บอกซิลกรดอินทรีย์ NH2 อะมิโนเอมีน CONH2 เอไมด์เอไมด์